สองครั้งครับสองครั้ง
มามามา เฮ้ยเอิร์ธข้างหน้าเลยเอิร์ธข้างหน้าเลย
หนึ่งสองสาม
มาไหมมาไหมมาไหม
ประมาณนี้ครับ
เอาแล้วเอ้ย
บอกเสื้อขาด
โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
ขยับขยับเดี๋ยวมันจะจกตา
กะเพราไก่ไข่ดาวโอเคเลย
หน้าเลยหน้าเลย
มาเลยมาด้วยมาด้วย เต็มที่เลย
เต็มที่ไปเลยครับ
เฮ้ยเกิดงานนี้แล้ววะเออตั้งเกิดงานนี้เลยเว้ย โอ้จัดการเลยดิโอ้
ทำไมท่ามันต้องคนละท่าเลยเนาะ
พร้อมนะครับ music พร้อม3 4 โอเคตบมือครับ
เฮ้ยกลับบ้านเด้อ อยู่แต่พรุ่งนี้ด้วยอายเขาถังหุ้มหัวเลยเฮ้ย
เย็นจะมีอีกเยอะครับ
เราทำดีอายอะไรเขาล่ะ เอ้าก็ชื่อเดียวพี่นี่แหละอายเขาไหม
เดี๋ยว
เสียอะไรใช่ไหมพี่โก้บอกเสียเนี่ยเสียชื่อนะต่อไปอ่ะมาคนเดียวด้วยนะโป๊กเลย